ขี้เถ้าในกริมการ์แดนมายาเล่มที่2ตอนที่7ฝากเป็นหน้าที่อาจารย์ ทาลิสแมนของเอลเดอร์นั้นเป็นของดีทั้งต่างหูและเครื่องประดับจมูกนานๆครั้งก็มีสร้อยคอเหมือนกันไม่ว่าชิ้นไหนต่างก็ฝังด้วยอัญมณีบางอย่างที่มีราคาเกินกว่า5 silver อย่างแน่นอนเคยมีอัญมณีชิ้นหนึ่งขายได้ถึง40 silver ชั้น2ของเมืองไซรินเป็นที่อยู่ของ low worker ส่วนชั้น3เป็นเขตอาศัยของพวก kobold worker ซึ่งเป็นพวกใช้แรงงานที่มีสถานะสูงกว่า low worker ธรรมดา เอลเดอร์ซึ่งอยู่ชั้น 3 เป็นเหมือนผู้ควบคุมที่เรียกกันว่าโฟร์แมนหรือหัวหน้าคนงาน โฟร์แมนส่วนใหญ่จะมี follower หรือผู้ติดตามสัก 2 หรือ 3 ตัวรูปร่างของพวกนี้ไม่ต่างจาก worker มากนักต่างสวมอุปกรณ์พร้อมรบเป้าหมายของพวกฮารุฮิโร่คือโฟร์แมนและ follower พวกนี้ความแข็งแกร่งขึ้นอยู่กับโฟร์แมนความสามารถในการสู้รบของตัวโฟร์แมนมีผลก็จริงอยู่แต่ความสามารถในการออกคำสั่งยอดเยี่ยมหรือไม่ก็ส่งผลแตกต่างกันมากทีเดียวกรณีที่โฟร์แมนออกมาข้างหน้าด้วยตัวเองจะเอาชนะได้สบายผิดคาดแต่ถ้าโฟร์แมนหลบอยู่ข้างหลังแล้วสั่งให้พวก follower ออกมากลับรับมือได้ยากพอสมควรมนุษย์เองก็เหมือนกันโดยพื้นฐานแล้วต้องกำจัดศัตรูที่อยู่ตรงหน้าให้ได้เสียก่อนนั่นเป็นพฤติกรรมโดยธรรมชาติไม่ใช่เรื่องยากอะไรขืนไปมองหาศัตรูตัวอื่นทั้งที่มีศัตรูอยู่ต่อหน้าตัวเองมันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะก็ต้องโดนเล่นงานเป็นธรรมดาอยู่แล้วจึงต้องลงมือเท่านั้นเราต้องให้ความสำคัญกับการโค่นล้มศัตรูที่อยู่ต่อหน้าตัวเองในแง่เหตุผลตามความจริงแต่ว่าการเรียงลำดับความสำคัญนั้นมันก็เปลี่ยนแปลงได้เช่นกันอย่างเช่นหากพวกพ้องตกอยู่ในอันตรายก็ต้องไปช่วยแม้ว่าจะอันตรายหากเผยช่องโหว่ให้ศัตรูตรงหน้าทางเลือกเช่นนั้นก็เป็นไปได้เหมือนกันแล้วก็สถานการณ์ที่ถูกบีบบังคับให้ทำอย่างนั้นถึงฮารุฮิโร่ไม่ออกคำสั่งไร้เหตุผลแบบนั้นกับเพื่อนแต่โฟร์แมนนั้นไม่ใช่ต่อให้ follower กำลังประจันหน้ากับโมกุโซหรือลันตะมันก็ไม่สนใจแล้วออกคำสั่งด้วยเสียงเฮาและท่าทางให้เล็งไปทางชิโฮรุกับแมรี่หลังจากนั้นไม่รู้ว่า follower กล้าหาญหรือเชื่อฟังกันแน่ไม่งั้นก็แค่คล้ายคลึงกับสุนัขที่มีความสัมพันธ์แบบลำดับขั้นอย่างเคร่งครัดมันจะทำตามคำสั่งแบบทุ่มสุดตัวหากมันบุกทะลวงโมกุโซหรือลันตะเข้ามาได้ทางนี้ก็จะตกอยู่ในวิกฤตโดยเฉพาะนักเวทอย่างชิโฮรุที่ต่อสู้แบบประชิดไม่ได้ทุกคนจึงต้องป้องกันเอาไว้ถ้าเป็นแบบนั้นขบวนทัพจะพังทลายหมดสภาพไป ทว่าหากตัดโฟร์แมนออกไป follower ก็ไม่ใช่ศัตรูของพวกฮารุฮิโร่สำหรับฮารุฮิโร่แล้ว เขาต้องวางกลยุทธ์เพื่อกำจัดโฟร์แมนให้เร็วที่สุด หรือไม่ก็คิดหาวิธีทำให้มันสิ้นฤทธิ์แล้วตอนนี้ก็มีโฟร์แมน1ตัวกับ follower 2-3 ตัวเหมือนปกติ การที่องค์ประกอบของเป้าหมายไม่เปลี่ยนแปลงทำให้พวกฮารุฮิโร่เคลื่อนไหวอย่างได้เปรียบ การล่าครั้งนี้ประสบความสำเร็จอย่างง่ายดายหากคาดการถึงชั้น 4 ชั้น 5 และชั้นถัดไปได้ ก็คงจะรู้สึกดี การก้าวขึ้นไปในจังหวะที่เหมาะสม จะทำให้ทัศนวิสัยเปิดกว้างโดยอัตโนมัติ และทำให้แรงจูงใจเพิ่มขึ้น ผ่านไป 10 วัน หลังจากบุกชั้น 3 ของเมืองไซรินได้ พอสะสมเงินได้เล็กน้อย พวกเขาก็ตัดสินใจเรียน skill และเวทมนต์ใหม่คนละอย่าง และต้องการขยายขอบเขตกลยุทธ์ในการต่อสู้ด้วยพอสิ่งที่ทำได้เพิ่มมากขึ้นก็รู้สึกได้ถึงพัฒนาการอย่างชัดเจน ฮารุฮิโร่จ่ายเงิน 40 silver ให้กับอาจารย์บาบาร่าแห่งกิลโจรแล้วเรียนรู้ spider หรือ skill แมงมุมนักฆ่า ซึ่งเป็นกลยุทธ์การลอบโจมตี งั้นมาเริ่มกันเลยเนาะโอ๊ตแคทการฝึกฝน skill จะถูกจัดขึ้นในโถงฆาตกรรมด้วยพิษ ซึ่งเป็นห้องหนึ่งในกิลโจรที่ตั้งอยู่ทางตะวันตกของออลทานาแม้จะมีชื่อน่าสะพรึงกลัวอย่างกับมีอันตรายบางอย่างอยู่ แต่ห้องส่วนใหญ่ในกิลโจรก็เป็นแบบนั้นอยู่แล้ว แม้ว่าโถงฆาตกรรมด้วยพิษจะมีความกว้างพอประมาณ แต่ไม่มีหน้าต่างเลยสักบาน บนเพดานแขวนเชิงเทียนที่สามารถยกขึ้นลงได้ แต่ก็มีแสงสว่างเพียงแค่นั้น จะพูดว่าสว่างมันก็เกินจริงไปหน่อย แม้เป็นตอนกลางวัน ห้องโถงนี้ก็มืดสนิท หากไม่จุดเทียนก็เป็นห้องที่ชวนขนลุก อาจารย์บาบาร่ายังคงสวมชุดที่เผยผิวกาย เหมือนอย่างเคย วันนี้เธอพันผ้ารอบคอสีดำปิดใบหน้าช่วงล่าง เส้นผมยาวปิดดวงตาข้างหนึ่งเอาไว้ ดูน่ากลัวยังไงไม่รู้ ครับขอรบกวนด้วยนะครับ แข็งกระด้างขึ้นพอสมควรเลยไม่ใช่เหรอเนี่ย ทั้งที่แข็งเฉพาะไอ้ที่อยู่วางขาก็พอแท้ๆปะเป๋าตรงนั้นไม่ได้ ตอนที่จะพูดแบบนั้น อาจารย์บาบาร่าก็อ้อมมาอยู่ข้างหลังฮารุฮิโร่เสียแล้ว พอจะหันกลับไปก็โดนสอดแขน ผ่านใต้รักแร้จากด้านหลังขึ้นมาล็อกคอ จะเรียกว่าล็อกคอหรือเปล่านะ อาจารย์บาบาร่าก็แค่ล็อกแขนสองข้างของฮารุฮิโร่เอาไว้แน่น ส่วนขาขวาก็โดนขาข้างเดียวเกี่ยวเอาไว้แน่น ฮารุฮิโร่ขยับไม่ได้ แถมมีดของอาจารย์บาบาร่ายังจ่ออยู่ที่คอหอยของฮารุฮิโร่ Spider ก็คือ skill ที่สร้างบาดแผลรุนแรงโดยการปลุกปล้ำต่อสู้จากด้านหลังในเสี้ยววินาทีแบบนี้ ที่จริงคอของนายต้องโดนเชือดไปแล้ว ถ้าไม่มีมีดก็ใช้วิธีถอดกระดูกคอแทน ส่วนเวลาที่ไม่อยากฆ่า แค่จะทำให้มันหมดฤทธิ์ละก็ อาจารย์บาบาร่ากล่าวเช่นนั้น ว่าแล้วเธอก็เลื่อนปลายมีดหยุดลงตรงหว่างขาของฮารุฮิโร่ตัดตรงนี้ทิ้งก็ได้ วิธีนี้ใช้ได้ผลเฉพาะกับผู้ชายนะ อาจารย์บาบาร่าบอกเช่นนั้นฮารุฮิโร่ก็บอกว่านั่นสินะครับ ช่วยขยับออกไปหน่อยได้ไหมครับอ๋อจะว่าไปนายไม่รู้จักผู้หญิงสินะไม่คุ้นเคยละสิถ้าโดนทำแบบนี้ล่ะก็ ฟู ในตอนนั้นฮารุฮิโร่พยายามจะแอ่นตัวไปข้างหลังแต่โดนอาจารย์บาบาร่ากดเอาไว้จนทำอะไรไม่ได้เฮ้ย อย่าเป่าหูนะครับแค่เป่าลมหายใจนิดเดียวเองไม่ใช่เหรอตรงนั้นมันอ่อนไหวยังไงไม่รู้ช่วยไม่ได้นะถ้างั้นก็ ในตอนที่อาจารย์บาบาร่ากล่าวเช่นนั้นฮารุฮิโร่ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นร่างกายของเขาลอยอยู่กลางอากาศหมุนตัวรอบหนึ่งก่อนที่แผ่นหลังจะโดนกระแทกจนหายใจติดขัดอาจารย์บาบาร่าก้มมองฮารุฮิโร่ก่อนจะบอกว่าที่จริงแล้วถ้าล็อกคู่ต่อสู้ได้แบบนั้นจะทำอะไรได้หลายอย่างเลยนะก่อนอื่นฉันจะให้นายลองรับสไปเดอร์ของฉันอย่างเต็มที่จนกระอักเลือดไปเลย คงไม่ตายนะครับถ้าตายก็ไม่รับรู้อะไรแล้วกังวลเรื่องนั้นตอนนี้ไปก็ไม่มีความหมายหรอกจริงไหมเอาเถอะฉันจะช่วยเผาเพื่อไม่ให้นายโดนคำสาปของโนไลฟ์คิงจนกลายเป็นซอมบี้วางใจเถอะนะอาจารย์บาบาร่าบอกเช่นนั้นถ้าโดนฆ่าตายจริงจะทำยังไงล่ะเนี่ยฮารุฮิโร่คิดเขาไม่รู้หรอกว่า mentor คนอื่นจะเป็นอย่างไรแต่อาจารย์บาบาร่านั้นเป็นแบบนี้มาตั้งแต่แรกแล้วทว่าก็ไม่ถึงขนาดฆ่าแกงกัน skill ที่เธอสอนมาจนถึงตอนนี้ก็มีประโยชน์กับเขาเสมอเลยคิดว่าเชื่อใจแล้วปล่อยให้เป็นหน้าที่ของอีกฝ่ายก็ได้เหมือนกันจะดีจริงๆหรือเปล่านะฮารุฮิโร่คิดพอรับสไปเดอร์หลากหลายกระบวนท่าของอาจารย์บาบาร่าราว3 ชั่วโมงในที่สุดฮารุฮิโร่ก็ลุกไม่ขึ้นอะไรกันไม่ไหวเลยนะโอแคท ขอโทษครับยืนไม่ไหวแล้วก็ช่วยไม่ได้หยุดพักก่อนก็แล้วกันอาจารย์บาบาร่าบอกเช่นนั้นพออาจารย์บาบาร่าพูดแบบนั้นเสร็จก็นั่งลงบนท้องของฮารุฮิโร่ทนหน่อยนะระหว่างพักก็ต้องฝึกเหมือนกันกล้ามท้องนะกล้ามท้องหรือว่าจะฝึกฝนเพื่อให้ทนต่อการทรมาน จะตายจริงๆนะครับนี่ฉันปรับระดับให้พอดีแล้วไม่ใช่เหรอที่ผ่านมาคนที่ตายในการฝึกของฉันมีแค่ไม่กี่คนเองนะก็ไม่กี่คนเหรอครับล้อเล่นนะข้าคนสำคัญที่สนับสนุนเรื่องเงินทองไปแล้วฉันจะทำยังไงเล่าเอาจะหนักขึ้นนะ อาจารย์บาบาร่ายกขาขึ้นมาข้างหนึ่งทำให้น้ำหนักตัวนั้นเพิ่มมากขึ้นแบบนี้ถ้าไม่เพิ่มแรงเข้าไปที่ท้องคงทนไม่ไหวแน่ แล้วก็เพิ่มอีกเท่าหนึ่ง คราวนี้เธอยกขาสองข้าง น้ำหนักทั้งตัวของอาจารย์บาบาร่าทิ้งลงมาที่ท้องของฮารุฮิโร่นี่มันหยุดพักตรงไหนล่ะเนี่ย ไม่เห็นจะได้พักเลยฮารุฮิโร่คิด ถ้างั้นจะพูดคุยเรื่องทั่วไปแล้วนะทำไม่ได้ครับทำได้สิเจ้าโง่แม้จะเป็นคำสั่งไร้เหตุผลเช่นนั้น แต่ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นประจำ ถ้าหากตอบข้อเรียกร้องของอาจารย์บาบาร่าไม่ได้ จะเจอเรื่องน่ากลัวกว่านี้ เรื่องทั่วไป เรื่องสั้นก็ได้ ไม่มีหรอกครับเรื่องแบบนั้น เป็นผู้ชายที่น่าเบื่อจัง เพราะแบบนี้ไงถึงไม่ได้คบกับผู้หญิงสักที ปฏิเสธไม่ได้เลยครับ ปาร์ตี้ของนายมีผู้หญิงอยู่ด้วยใช่ไหมล่ะ กี่คนกัน3 คน จีบมาเป็นของตัวเองสักคนซะ ถึงเป้าหมายหลักก็คือเหมาหมดทุกคนก็เถอะนะ ไม่ เรื่องนั้นมันค่อนข้าง มีเรื่องแบบนั้นในปาร์ตี้แล้วจะวุ่นวายงั้นเหรอ ไม่รู้หรอกครับ ก็ไม่เคยมีประสบการณ์หรอก มีเรื่องวุ่นวายซะบ้างจะดีกว่านะ นึกถึงขึ้นมาเลยนะ ตอนที่ฉันอายุเท่านายน่ะ มีเรื่องราวเกิดขึ้นหลายอย่าง ทั้งลองแอบคบกับหัวหน้าปาร์ตี้ ลองคบซ้อนกับหนุ่มนักเวท เคยโดนหัวหน้าปาร์ตี้อื่นสารภาพรักก็เลยเล่นกับเขา พอความแตกปาร์ตี้ก็เลยล่มนะแบบนั้นจะเรียกว่าล่มหรืออาจารย์ทำให้ล่มกันนะ ได้ความรู้สึกของช่วงวัยรุ่นใช่ไหมล่ะ รู้สึกเหมือนความรักซับซ้อนที่มีปัญหา กล้าพูดแบบนั้นงั้นเหรอ อาจารย์บาบาร่าขยับก้นคลึงไปมา ทั้งที่ยังยกขาทั้งสองข้าง ทำให้ฮารุฮิโร่ทรมานจนไม่ไหว แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะ ถ้าบิดตัวพยายามสลัดให้อีกฝ่ายหล่นก็ไม่รู้ว่าจะโดนทำอะไรบ้าง ฮารุฮิโร่จึงทำได้แต่อดทน แต่ว่ายอดไปเลยแฮะ เซนด้านสมดุลของอาจารย์เนี่ยมีเวลาแค่ตอนนี้เท่านั้นนะ นายนะอายุ 16 แล้วใช่หรือเปล่า รอบตัวคนอายุ 16 อย่างนายมีทั้งพวกผู้ชายและพวกผู้หญิง มันมีแค่ตอนนี้จริงๆนะ ถ้าเลยผ่านไปแล้วจะเอากลับคืนมาไม่ได้เด็ดขาด ถ้านายมีผู้หญิงที่ถูกใจ แต่ตอนนี้ไม่ทำอะไรสักอย่าง อาจจะโดนคนอื่นแย่งไปก็ได้ เรียกว่าอาจจะหรือเปล่านะ ถ้าเป็นผู้หญิงที่นายรู้สึกอยากจะคบด้วย ผู้ชายคนอื่นก็ย่อมรู้สึกเหมือนกัน ดังนั้นต้องโดนแย่งแน่นอนถ้าได้เห็นตอนที่เขาแอบคบกัน จะมาเสียใจภายหลังก็สายไปแล้วนะ ไม่มีสักหน่อยแบบนั้นน่ะ ผู้หญิงที่ถูกใจ ไม่มีจริงๆนะเหรอ เอ๊ะ คือว่า โอ้แคท นายเป็นพวกยึดติดหลักการปลอดภัยไว้ก่อนพอสมควรเลยนะ ไม่อยากเผชิญหน้ากับปัญหาในปาร์ตี้ ก็เลย save ตัวเองเอาไว้โดยไม่รู้ตัวใช่ไหมล่ะ และเรื่องนั้นมัน จากประสบการณ์ของฉันแล้ว พวกผู้ชายน่ะ มักจะหลงไหลผู้หญิงใกล้ตัว บางทีสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าผู้ชาย คงจะถูกสร้างมาเป็นแบบนั้น แต่ผู้หญิงเองก็มีจุดที่เป็นแบบนั้นเหมือนกันนะ อาจารย์บาบาร่าบอกเช่นนั้น ผู้หญิงที่อยู่ใกล้ตัว ยูเมะ ชิโฮรุ แล้วก็แมรี่ ก็ไม่ได้เกลียดหรอก แต่ว่า นานๆทีฮารุฮิโร่ก็รู้สึกเหมือนกับว่ายูเมะมีความบ้องแบวน่ารักอยู่แถมยังเคยกอดกันมาแล้วด้วยแต่นั่นเป็นเพราะสถานการณ์มันพาไปจะว่ายังมีความรู้สึกนั้นเหลืออยู่หรือเปล่านะถึงจะจำได้ก็เถอะแต่พอถามว่ายังมีความรู้สึกนั้นไหมก็เหมือนจะไม่ใช่แบบนั้นบางทีละนะชิโฮรุที่จริงแล้วดูเหมือนจะอกโตพอสมควรเราเนี่ยต่ำซามหน้าดูเลยนะดันคิดเรื่องแบบนั้นขึ้นมาก่อนฮารุฮิโร่นึกสงสัยจัดว่าชั่วช้าที่สุดเลยไม่ใช่เหรอแล้วชิโฮรุก็เป็นอย่างนั้นซะด้วยดูเหมือนจะชอบมานาโตะเรียกว่าดูเหมือนจะหรือเปล่านะเอาเป็นว่าไม่ผิดแน่ฮารุฮิโร่ก็เลยไม่มีความรู้สึกแบบนั้นกับชิโฮรุละมั้งไม่คิดแบบนั้นเลยสักนิดงั้นแมรี่ล่ะแมรี่น่ะคิดว่าไม่มีความหมายอื่นละมั้งก็แมรี่เป็นคนสวยเกินไปแถมยังรูปร่างดีด้วยสำหรับฮารุฮิโร่ที่เป็นคนธรรมดาสามัญสุดๆมันค่อนข้างจะว่ายังไงดีล่ะเข้าหาได้ยากพอสมควรนะแถมยังเป็นพวกพ้องจึงต้องวางระยะห่างเอาไว้ในระดับหนึ่งแต่ก่อนหน้านั้นเคยมีคำถามประเภทว่าชอบคนแบบไหนในปาร์ตี้แมรี่ตอบว่าโมกุโซตัวแมรี่เองก็ไม่ได้ทำท่าตกใจอะไรแต่การที่เธอบอกว่าโมกุโซดีกว่านั้นทำให้ฮารุฮิโร่หมดโอกาสถึงจะไม่มีโอกาสหรืออะไรเลยก็เถอะแต่แมรี่คงไม่ได้มีความรู้สึกแบบนั้นหรอกใช่ไหมนะฮารุฮิโร่คิดถ้าเธอยิ้มมากกว่านี้ก็คงจะดีหากเป็นไปได้ก็อยากจะทำให้แมรี่ยิ้มไปมากกว่านี้เพราะเธอเป็นคนสวยหากแมรี่ยิ้มกว้างทั้งใบหน้าคงจะวิเศษอย่างแน่นอนเขาอาจจะหวั่นไหวเลยก็ได้แต่คงจะแตกต่างกับคำว่าชอบแหละเนาะ อาจารย์ครับว่าไงโอแคทจะเรียกว่าปรึกษาหรือเปล่านะมีเรื่องอยากจะถามนะครับคงเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับผู้หญิงแหละสิท่าไม่ใช่เรื่องนั้นเฮ้ยก็แค่ข้ออ้างเลี่ยงบทสนทนาไม่มีความน่าเชื่อถือเอาซะเลยไม่มีเวลามากพอไม่มีเวลาพอจะคิดเรื่องแบบนั้นหรอกครับไม่ใช่เวลามาทำอย่างนั้นจริงๆฮารุฮิโร่กล่าวเขาเล่าเรื่องเส้นดังกล่าวที่นานๆทีฮารุฮิโร่จะเห็นสักทีให้กับอาจารย์บาบาร่าได้ฟังอาจารย์บาบาร่าปิดบังใบหน้าครึ่งล่างไว้ด้วยผ้าพันคอทำให้อ่านสีหน้าลำบากแต่รู้สึกเหมือนเธอจะเงี่ยหูฟังอย่างจริงจังจากนั้นก็วางเท้าที่ลอยอยู่ลงบนพื้นกลางคันอย่างนี้นี่เองเป็นการส่อแววที่ไม่เลวเลยนะส่อแววงั้นเหรอครับแต่อย่าเข้าใจผิดเชียวล่ะมันไม่ใช่เรื่องพิเศษอะไรหรอก ไม่ได้เข้าใจผิดหรืออะไรหรอกครับแค่ผมไม่เข้าใจความหมายเลยสักนิดนะทึ่มจังเลยนะสุดท้ายนายก็เป็นโอแคททึมสินะก็คิดว่าไม่เฉียบแหลมนะครับทึมสิแต่นับว่าลางสังหรณ์ไม่เลวเส้นที่นายเห็นน่ะหากเก็บประสบการณ์เอาไว้ไม่ว่าใครก็มองเห็นได้สักครั้งหรือสองครั้งหรือเรียกว่าสัมผัสได้น่าจะถูกกว่าแต่ว่า ผมไม่ได้เห็นแค่ครั้งเดียวหรือ2ครั้งนะครับถึงจะไม่ได้เห็นเป็นประจำไม่ถึงวันละครั้งก็เถอะก็มีกรณีแบบนั้นเหมือนกันเอาเถอะความแตกต่างเฉพาะบุคคลมันเข้มงวดนะแล้วอาจารย์ล่ะครับฮารุฮิโร่กล่าวถามอาจารย์บาบาร่าก็ยักไหล่เห็นบ้างไม่เห็นบ้างมันไม่ใช่ของที่จะมองเห็นเมื่อรวบรวมสมาธิซะด้วยสิอาจารย์บาบาร่าบอกเช่นนั้นฮารุฮิโร่บอกว่าตอนที่เห็นก็ใช้ skill ได้ราบรื่นสุดๆเลยนะครับ backstab นะอาจารย์บาบาร่าบอกว่าแต่ของแบบนั้นพึ่งพาไปมันก็ไม่ได้จริงไหมฮารุฮิโร่ก็ตอบว่าครับขาดความแน่นอนเกินไปเหมือนกับแค่โชคช่วยนะอาจารย์บาบาร่าก็บอกว่าตามนั้นแหละต้องพัฒนาเทคนิคให้สูงขึ้นที่เหลือก็ความอึดว่าแล้วอาจารย์บาบาร่าก็ยกขาทั้งสองข้างขึ้นอีกครั้งถึงจะมองไม่เห็นเพราะผ้าพันคอแต่บางทีเธอกำลังเหยียดยิ้มอยู่อาจารย์บาบาร่าบอกว่าถ้าพูดว่าไม่ไหวก็ยังถือว่าใช้ไม่ได้ต้องเสริมความอึดให้จัดการออกได้สัก 5-6 ตนจากนั้นก็จัดการผู้หญิงได้สบายๆสักยก2ยกถ้าทำได้อย่างนั้นนายจะต้องการผู้หญิงไปโดยธรรมชาติเองเรื่องความรักระหว่างหนุ่มสาวก็ต้องพยายามเต็มที่เหมือนกันนายไม่ใช่โอแคทตัวจริงสักหน่อยนะผมเป็นโอแคทและดีแล้วครับอย่ามาพูดจาน่าสมเพชนะไฟ โอ้ยเจ็บโอ้ขอโทษทีกะแรงผิดไปนะแล้วฮารุฮิโร่ก็ทุรนทุรายอีกนิดเดียวจนเกือบจะแทบหมดสติเขาโดนอาจารย์บาบาร่าโจมตีวางขาระหว่างรับการฝึกฝนที่นี่เขาจะกลายเป็นคนไร้สมรรถภาพหรือเปล่าล่ะเนี่ยแล้วก็จบตอนที่7ของนิยายเรื่องขี้เถ้าในกริมการ์แดนมายาเล่มที่2หากข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใดเพื่อนหมีก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับสามารถคอมเมนต์ติชมแนะนำหรือคอมเมนต์ข้อมูลที่ถูกต้องไว้ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย